สิบแปด มิถุนายน ทักษิณไม่เบี้ยว รัวหมัดดิสเครดิตคดี หนึ่งหนึ่งสอง ทักษิณชินวัตรยืนยันไว้เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า สัปดาห์หน้าอังคารที่ สิบแปด มิถุนายน จะเดินทางไปพบพนักงานอัยการตามนัด ที่สำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อให้อัยการพาตัวไปส่งฟ้องต่อศาลอาญา ในคดีที่อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องทักษิณมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเมื่ออัยการนำตัวทักษิณไปส่งฟ้องต่อศาลอาญา ก็จะทำให้ทักษิณมีสถานะเป็นจำเลยในคดีดังกล่าวต่อศาลอาญาทันที หลังจากนั้นก็รอรุ้นต่อไปว่าศาลอาญาจะให้ประกันตัวทักษิณหรือไม่ อย่างไรก็ตาม หลายคนยังเชื่อว่าศาลอาญาน่าจะให้ทักษิณได้ประกันตัว เพราะคดีดังกล่าวเป็นแค่ขั้นตอนการยื่นฟ้อง กระบวนการสู้คดียังอีกยาวไกลหลายปี เอาแค่จบในชั้นศาลชั้นต้นก็น่าจะเกือบสองปี อันนี้ไม่นับรวมอีกสองศาลคือศาลอุทธรณ์กับศาลฎีกา กรณีหากฝ่ายโจทก์คืออัยการและจำเลยคือทักษิณไม่พอใจคำตัดสินของศาลชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์จนมีการสู้คดีกันถึงสามศาล ดังนั้นการให้สิทธิ์จำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อสู้คดี จึงเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าศาลอาญาก็ต้องให้สิทธิ์ดังกล่าวกับทักษิณ ขณะที่ก็ยังมีอีกหลายฝ่ายมองว่าก็ไม่แน่ศาลอาจไม่ให้ประกันตัวก็ได้ เพราะทักษิณเคยมีประวัติหนีคดีมาแล้ว ในคดีที่ดินรัชดา ที่ตอนช่วงใกล้ตัดสินคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ทักษิณขอศาลฎีกาเดินทางออกนอกประเทศ แล้วก็หนีไปเลยร่วม สิบเจ็ด ปีจนกลับมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดนี้เลยทำให้ฝ่ายที่เชื่อว่าศาลอาญาก็อาจไม่ใช่ว่าจะพิจารณาให้ประกันตัวกับทักษิณง่ายๆเสมอไป คืออาจให้ประกันก็ได้ แต่มีเงื่อนไขอะไรที่พิเศษแตกต่างจากจำเลยคดี หนึ่งหนึ่งสอง คนอื่นวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ฉากแรกที่ต้องรอดูก่อนก็คือ ทักษิณจะไปพบอัยการตามนัดหรือไม่ โดยหากทักษิณไปตามนัดก็ค่อยมาลุ้นว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่เป็นฉากต่อไป อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี หนึ่งในนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามทักษิณและพรรคเพื่อไทย โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่ทักษิณไว้น่าสนใจ โดยระบุตอนหนึ่งว่าคดีความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสองก็ไปอ้างผลไม้พิษจากการรัฐประหาร ทั้งๆที่ตนเองเป็นผู้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศที่เกาหลี ให้ร้ายสถาบันเบื้องสูงเอง เท่ากับว่าคุณกำลังกล่าวหาเบื้องสูง แต่ที่ย้อนแย้งมากก็คือการที่จะบอกว่าจะทำประโยชน์ตอบแทนประชาชน และยังกล้าที่จะบอกว่าจะตอบแทนพระเจ้าอยู่หัว ทั้งๆที่สิ่งที่ตนเองทำนั้นทำตัวเหนือกฎหมาย สร้างความวุ่นวายให้ประเทศ ไม่รู้จะเรียกคนแบบนี้ คนที่พูดไปเรื่อยๆ พูดแบบไม่รับผิดชอบว่าอะไรดี แต่ที่แน่ๆตอนนี้มีขบวนการวิ่งเต้นผ่านอดีตประธานศาลฎีกาสองคน และอดีตอัยการสูงสุดหนึ่งคน เพื่อให้เขาได้ประกันตัวในชั้นศาลในความผิดตามมาตรา หนึ่งสอง ที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง ลองคิดดูแล้วกันว่าคนที่เคยหนีประกันมาแล้วสมควรจะได้ประกันตัวอีกหรือไม่ ดูซิว่าพลังถุงขนมที่ใช้วิ่งเต้นจะทำงานได้หรือไม่ แต่โดยส่วนตัวผมยังเชื่อมั่นในระบบของตุลาการ ถ้าให้ประกันตัวนักโทษที่เคยหนีประกันอธิบายสังคมยากครับ การอ้างข้อมูลเรื่องขบวนการวิ่งเต้นดังกล่าว แกะรอยที่มาที่ไปพบว่าเริ่มมีการพูดถึงมาหลายวันแล้ว แต่ยังไม่ถูกขยายผลทางการเมืองมากนัก ต้องรอดูวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้อีกที ว่าทักษิณจะได้การประกันตัวหรือไม่ ถึงตอนนั้นไม่แน่สามตัวละครลับที่หมอวรงค์เอ่ยอ้าง อาจถูกขยายผลมากขึ้นก็ได้ กระนั้นก็จะพบว่าแม้อัยการสูงสุดจะมีความเห็นสั่งฟ้องทักษิณไปแล้ว แต่ฝ่ายทักษิณและทีมทนายความ แม้จะอยู่ในช่วงเตรียมตัวไปพบอัยการตามนัดวันที่ สิบแปด มิถุนายน แต่ขณะเดียวกันก็ยังใช้วิธีการดิสเครดิตการทำคดีของฝ่ายตำรวจและอัยการที่สั่งฟ้องทักษิณในคดี หนึ่งหนึ่งสอง ดังกล่าวอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นการให้สัมภาษณ์ของทักษิณเมื่อ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาที่ซัดเต็มข้อทำนองว่าที่โดนคดีดังกล่าวเป็นเรื่องทางการเมืองที่ตามมาหลังคสช.ทำรัฐประหารรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่เห็นมีอะไรเลยคดีนี้และคดีนี้จะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าตอนปฏิวัติยัดข้อหาอย่างไรคดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยแม้แต่นิดเดียวและพยายามที่จะนำไปตีความเพื่อให้มันมีมูลและเมื่อคนหนึ่งสั่งฟ้องคนอื่นก็ไม่กล้าที่จะสั่งไม่ฟ้องเลยสั่งฟ้องซึ่งไม่ใช่หลักกฎหมายจริงๆแล้วไม่มีอะไรคดีแทบจะไม่มีมูลแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ของต้นไม้ที่เป็นพิษคือการทำคดีแต่ละข้อกล่าวหาตั้งแต่ต้นที่มีการข่มขู่ตั้งแต่ในชั้นพนักงานสอบสวนโดยผู้บังคับบัญชาคดีไม่ควรเป็นคดีทักษิณชินวัตรแปดมิยอตอบข้อซักถามสื่อมวลชนต่อกรณีคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องและต่อมาเมื่อที่สิบมิถุนายนสื่อมวลชนก็เสนอข่าวว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมกฎหมายของนายทักษิณยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมถึงนายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดที่เป็นผู้ลงนามสั่งฟ้องทักษิณโดยมีรายงานว่าคำร้องขอความเป็นธรรมดังกล่าวระบุว่าคณะกรรมการสอบสวนขณะนั้นถูกข่มขู่จากรัฐบาลคสช.จนขาดความเป็นอิสระในการรวบรวมพยานหลักฐานทางคดีทำให้นายทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมการพิจารณาสั่งคดีจากอัยการสูงสุดจึงขอให้อัยการสูงสุดทบทวนการสั่งฟ้องนายทักษิณตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ใหม่อีกครั้งเพื่อความยุติธรรมด้วยอย่างไรก็ตามการร้องขอความเป็นธรรมดังกล่าว ยังไงก็ไม่มีผลทำให้คดีพลิกไปจากนี้ได้อีกเพราะอัยการสูงสุดมีความเห็นทางคดีมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่ประชาชนทั้งประเทศรู้แล้วว่าอัยการสูงสุดสั่งคดีอย่างไร ในความเป็นจริงจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่อัยการสูงสุดจะมาเขียนด้วยมือลบด้วยเท้ามาพลิกการสั่งคดีเพียงเพราะทีมทนายทักษิณมายื่นเรื่องขอความเป็นธรรมหลังสั่งคดีไปแล้วเพราะถ้าอัยการมีความเห็นกลับไปกลับมาความน่าเชื่อถือขององค์กรอัยการก็พังย่อยยับจะถูกข้อครหาต่างๆจากสังคมมากมายที่ก็เชื่อว่าฝ่ายทักษิณทนายความก็รู้เรื่องนี้ดีแต่เหตุที่เคลื่อนไหวดังกล่าวก็เพื่อหวังเป็นข่าวจะได้ดิสเครดิตทำลายน้ำหนักคดีนั่นเองแต่เรื่องนี้ก็ทำให้อดีตคนที่เคยเกี่ยวข้องเช่นตระกูลวินิจนัยภาคอดีตอัยการสูงสุดโพสต์ Facebook ระบุข้อความว่าขอยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่าในฐานะเป็นอัยการสูงสุดในขณะนั้นซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีอาญานอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ ไม่เคยมีใครข่มขู่โน้มน้าวชักจูงให้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบในการสอบสวนครับ มองดูแล้วสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้ก็คือเมื่อทักษิณมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองคิดว่าตัวเองสู้คดีได้แต่ที่โดนสั่งฟ้องเพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมมีการยัดข้อหาให้ตัวทักษิณก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อสู้คดีจนถึงที่สุดให้ทั้งสามศาลได้ตัดสินเส้นทางนี้คือทางที่ดีที่สุดสง่างามที่สุดแล้วและที่สำคัญต้องไม่หนีคดีอีกเป็นอันขาด